ขัวจิรอพี่น้องกินเที่ยง มันนี่เนาะพี่น้อง
เสียดายทานได้บัดนี้
เป็นไรท่านกระยาแล้ว พอ
ก็ละ
สุกนะ
อ่ะเดินสมัยหมอ
แซ่บๆกันพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ จิรอเฮาครับแจ่วจุจิรอพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้อง กับซองบ่าวภูไทพี่น้องบ้านนา
งานไม่ทราบเหรอ
แซ่บๆกันพี่น้อง
บัวร้อยอย่าห้างพี่น้องกินเลย
โอ้ยน้ำมาเบี้ยนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีที่คนที่
ใบหมอพุทธิ
หักแพง
น้ำก็บ่ใส่ น้ำบกลงลายก็บ่ใส่มันสิไม่หมอ
เขาก็ห่อนพี่น้อง
มันจะออกสีแจ้งๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็บ้าตะคนที่รอ
มันจะถอนแสง บ่มีหม่องตั้งมุม เอามาข้างในสิบ่สะท้อนบ่วะ
คือของตั้งกล่อง
บ่ โอเค เห็นแต่หัวเห็นบ่เห็นเห็นแต่หน้าก็ยาบ่หัวขาดก็ยามันกินโลดบ่
หัวขาดเลย
มันจ่อโพดได้อยู่ดอกกินแล้วกินแล้ว มันจะไข่กว่าเก่าได้จักหน่อย ไข่ก็เอื้ออยู่ยังน้อง
มา
มาพี่น้องไข่ก็เอื้ออยู่ หิวข้าวแห้งพี่น้องสั้น
หิวเข่า มาข่าวเบิดหนึ่งข่าวอีกแล้วเหรอ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องซองว่าผู้ไทย
หนึ่งข่าวลูกเรือสิชุก
หน้าขี้ดอกขัว
ครับ
ห่อผักชื่อๆพี่น้อง ห่อผัก เราเคยกินตลอดหรอกพี่น้อง แซ่บบวงก็บอกออกไหมตะลำ
บ่ปีนี้ ลืม
คือขอจะตาลาย บวงก็บอกเป็น เจียวจะเป็นไงกินเนาะแซ่บๆ
บ่สอหูจะแซ่บมั้ย
เขาไปบ้าง
เขาว่า ตัวขาวๆเนี่ย
กินกระพัง
เป็น
อันนี้ใช้ผักชีป่าพี่น้อง ออกมัน
ที่เราสมคือเราลอง
ก็แล้ว ก็เจียวแล้วเจียวบริเวณซื่อๆ คือสาวใจคือข้าวตูนเยอะเจียวไป ซื่อๆอยู่ โอเคดีเลย
ตัวเพชรตรงอ้ากดมันตรงเลย ซ่อนดิ
100 ตัวพี่น้อง กินสองคน คนละ50 ตัว50 คำป้าจะกินข้าวไรเป็นบ่50 คำผมบอกกินข้าว
คำหนึ่งหาตัวดิ
ใช่นะ
เขาเรียกซะพี่น้องแล้วก็ตัวที่เขาให้
กระเจียวเขาหน้าหนามหลายคน
สดบดเนาะหายได้
โอ้ กระเจียวก็สิหายนะพี่น้อง
ไม่เปลือง
เจียวแซ่บบ่ มันต้องกินที่รอนะพี่น้องเนาะ กินแต่เจียว
สดหลดนะ มะเขือเจาะกรอบ
เจียวมันต้องเห็ดไปมันจื้อไว้ มันต้องบ่เผ็ด
ข้าวก็ฮ้อนคนก็หิว
ลอยน้ำลอยเจียว
ยัดข้าวซะอยากคืนเลย ก้มหิว
มันเนาะ มันยังคือมันเด้
เชื่อมัน พักกระตก
นี่ก็นะฮะตามไม่ติ้ว
เออเจียว
ว่าไปตามไม่ติ้วอ่ะ ตามไม่ติ้วมาจากหกลำ มันตอกเฮือนไว้
มันไทยเด้อ
บ่
ก็หนักบ่
ทอดอยู่งอกเพิ่นมาเจียเลยเนาะ แต่นาน พอใจ ยำทำแค้นนะ มันสิหักบ่ บ่ไฟสิฟันขึ้น มันหกพวก แต่มันสิลงทางไหนอีก เอามากันเนี่ย บ่ ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อนได้บ่ มันเผ็ดขึ้นจังน้อยฮ้อน เหนื่อยคักจิ เนาะพี่น้อง
มันเกลือมันขึ้นนะ เอาทุกอย่างไปเก็บเอาอยู่
แซ่บเลยเจียว
สด หมอมักสดเจียวเลยนะ มันจะหมดของข่อย
หัวแก้ว โอ้โห ปลาตูน
ก้นไหนบ้าง
หัวแก้วก็เป็นมา แก้วก็สิงอมาพี่น้อง
เดี๋ยวเจียวเบิดนี่ขาดคำ
โอ้ ยานจ้างก็บ่หมด ยานที่จิรอหมดก่อน อีกก็ตีนมันเข้ากันกินยังมันออกส้มๆ แซ่บ ตีนสิได้แต่ว่ามันมาหน่อยโพด อยากตีน
มันไม่เฮ้ยมัน
น้ำเมานู่นอีกบ่ เดี๋ยวบอลจูดปลา
พวกเขาก็ห่อนซะ
ว่าอย่างไงบ่ ไปทางไหนบ่
เป็นยังไง
มันก็หกเนาะ
นางมาจนเบิกหอดเทือน เมื่อย
ไปวังซอยเนาะวัง10 โมง เดี๋ยวไปประมาณ9 โมง10 โมงไป
ต้นอยู่น้ำปะฮะ บัดนี้กินกินได้เดี๋ยวมันกินได้ใช่ป่ะ
มีแต่ยาแล้วกินเอากินเอาบ่
มันบ่ต้องห่วงยา
น้องคือกระโดดครับ
หิว
ครับพี่น้อง บ่มบ่มบ่ม ยังบ่ทันบ่นะพี่น้อง
ยานเจอหมด
กินท้องก้นกับ
ยานกลัวจะเจอหมดก่อน
โอ้ยังครึ่งอยู่ เมื่อแต่น้ำมันได้อยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวตกบ่จังเนาะ เอายังวะเอาเห็ดปวกบ่
เอาเฮ้ยไม่ออก
เห็ดยังบ่
ฮะ ฮะ
กินคุ้ม
เอา
กินคุ้มค่าอยู่ หมกตัวคือมาวันหมดละ ตัวนี้เหรอ
หมดละ
หมดแล้ว
ดีแล้วค่ะเขาก็ซื้อมาถึงเฮียงถึงก็
จุดก่อนเนาะ แล้วอิ่ม
บ๊ายบายฮะ
บ่ทันอิ่ม
ให้อิ่มบ่บอกว่ายันเขาจะไม่บ้าบ่
บ่บ่ยันลื่น ยันลื่นดอก ลืมปรับอันแต่เหิงกูถอยกัน บ่แม่น
ไปครับ
โอ้ย
ครับ
เห็นแต่หัวบาน
ปลาหย่อนกัน
เห็นแต่หัวสาวการ์ตูน ปรับขาบ่ได้
ที่เอาให้อย่างเดียวเลย รับเบิดเก็บเบิดก่อน
เป็นสั้นทดๆดิ ยังคือเก่าอยู่เรียบไปนะยังเต็มจานจีรอน ยอมกินบ่
เออก็กองหุ่น
เห็นว่ายอมกิน
ปากท้องเยอะ
กินแล้ว ชมอยากเลยเนาะชมมาขุด โอ้ ยังได้ก็มาสงสัย อาบน้ำ มาปาดโลด หมากแตงจะเอามาปาดแล้วแหละ คือจะว่า กินแล้วจะเอามาปาด แต่บุญเราไม่ได้ปาด แต่บุญเราก็ยังเอามาแต่ตู้เย็นแล้วสิมาปาดเลย แต่มันเท่าสุกเนาะ ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ
ใส่ข่าน้ำพร้อม
แม่น พ้อกันคลิปหน้า สบายดี